เฮลโล สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มีเมนูวุ้นแซ่บๆมาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกัน วิธีเฮ็ดวุ้นเฮาก็บ่มีหยังยุ่งยากพวกเจ้าเอ๋ย บ่ต้องแยกน้ำกะทิแล้วก็บ่ต้องแยกส่วนตัวเป็นเป็นขาวๆของมันเนาะ เฮาต้มลงไปในหม้อเดียวกันเรียบร้อยพวกเจ้าเอ๋ย ออกมามันแยกชั้นงามงาม เฮาไปเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันเลยว่ามีหยังแหน่ ก่อนอื่นหมดเฮาก็ใส่น้ำธรรมดา 3000มิลลิลิตร ใส่ผงวุ้นสามช้อนโต๊ะ แล้วแล้วก็คนนั่นผงวุ้นกับน้ำให้มันเข้ากันดี หลังจากนั้นเฮาสิปะพักไว้ประมาณสิบห้านาทีเนาะ ให้ผงวุ้นมันอิ่มน้ำหั้นนะพวกเจ้า หลังจากครบสิบห้านาทีแล้ว แล้วเราก็มาเปิดไฟเลยพวกเจ้า เปิดไฟแรงเลย แล้วก็คนคนคนมัน แล้วแล้วก็ข้อยสิใส่น้ำตาล 500 กรัมพวกเจ้า ขั้นตอนนี้ไผมักหวานก็เพิ่มได้เด้อ คันไผบ่มักหวานก็ลดลง แล้วเราก็คนนั่นส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันดีหั้นแหละพวกเจ้าเอ้ย ให้น้ำตาลกับผงวุ้นให้มันเข้ากัน แล้วเราก็ใส่เกลือจักหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาพวกเจ้า พอให้มันมีรสชาติแซ่บนัวหั้นนะ คันบ่ใส่มันก็สิจาง ใส่หลายมันก็สิเค็มได้พวกเจ้าเอ้ย หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันดี แล้วก็ต้มให้มันฟดๆ คันเราอยากรู้ว่าอั่นผงวุ้นเรามันสุกแล้วหรือบ่สุกหั้นนะพวกเจ้า เราก็คนๆแบบซี้แม่นบ่ เราคนแล้วแล้วเราก็เซอะบ่วงขึ้นมา ถ้าว่ามันมีผงวุ้นน้อยๆน้อยๆหนึ่งจับอยู่ในบ่วงนะแปลว่ามันยังบ่สุกเนาะ เราก็ต้องต้มต่อไปอีกพวกเจ้าให้มันฟดๆ แล้วเราก็เฮ็ดคือเก่า คนๆๆๆแล้วก็เซอะบ่วงขึ้นมา มันบ่มีเม็ดน้อยๆน้อยๆอยู่จับติดอยู่ในบ่วงก็แปลว่าอั่นผงวุ้นเรามันสุกดีพวกเจ้า หลังจากผงวุ้นเรามันสุกดีแล้ว แล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปเลยพวกเจ้า น้ำกะทิ 560มิลลิลิตร ต้มจักหน่อยหนึ่งให้น้ำกะทิมันฟดบัวๆหน่อยหนึ่ง บ่ให้ต้มโดนนะพวกเจ้า น้ำกะทิมันสิแตกมัน ก่อนเราสิมาตักใส่กับหรือใส่ถ้วยหรือใส่หยังก็แล้วแต่เนาะพวกเจ้า เราก็สิอั่นตองก่อนเพื่ออั่นให้ผงวุ้นเรามันเนียนดีหั้นนะพวกเจ้า เพราะว่ามันสิมีเศษวุ้นหรือว่าเศษกะทิอิหยังก็อย่า เราสิตองก่อนเพื่อว่าอั่นผงวุ้นเรามันสิออกมาหน้ามันสิได้เนียนๆหั้นนะพวกเจ้าเอ้ย หลังจากอั่นเราตองเราตักเรียบร้อยเนาะ เวลาเราตักแล้วมันก็สิมีฟอดมีโฟมแบบซี้หั้นนะ ก็ตักออกพวกเจ้า พาเฮ็ดพอบๆมันได้ก็พยายามบ่ให้มันมีอั่นฟอดทางหน้ามันหั้นแหละพวกเจ้า เพราะว่าอั่นหน้ากะทิเรามันจึงสิได้แบบเนียนๆหั้นนะ ข้อยก็สิตักออกแบบซี้ ตัวใดมันมีฟอดก็ตักออก ส่ำมันที่เราสิตักได้หั้นแหละเนาะ หลังจากอันเฮาตักฟอดตักหยังออกแล้วเรียบร้อยแล้วก็ปะให้มันเย็นพวกเจ้าให้มันแข็ง อันนี้ก็พักไว้ สองสาม ชั่วโมงแล้วพวกเจ้ามันก็เซ็ตโตมันก็แข็งดีแล้วพวกเจ้า นุ่มๆเด้งๆเด้อพวกเจ้า ข้อยก็ได้สองถาดเฮ็ดออกมาแล้วได้สองถาดแบบนี้เลย เป็นอันที่เรียบร้อยได้พวกเจ้าเอ้ยวุ้นหน้าเนียนๆหอมหวานมัน ถ้าไผมักคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวหน่อยเด้อ บ๊ายบาย